You can be my new
ครับขอสวัสดีกันด้วยนะฮะอยู่กับผมรายการพีเกมเมอร์อ่าวันนี้จะมา เออเออแจก เอ่อไม่ แจก Five Nights at Freddy's สี่นะฮะ โอเค ก็ได้ออกกันไม่นานมานี้นะ ก็ประมาณนั้น <coughs> ก็มาใน Android แล้วนะ ไม่รู้ว่ามาตอนไหน ไม่ได้ทราบข่าว โอเค ถ้าอยากได้ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะ ก็เอาไปโหลดแล้วมาเล่นก็ได้ อ้าวไปยังไงไปดูไปเล่น <coughs> อ่า โอ้ my god เอาเสียงลงแป๊บ <coughs> เอาเอาเบาๆหน่อย New game <coughs> Night one <coughs> อ่านี่ก็จะไม่ได้เล่นอะไรหรอกนะ ก็ไว้ถ้าอยากให้เล่นก็ไว้ภายภาคหน้านะ อะไรนะ วิ่งเข้าไปหาประตู เปิดไฟอ่ะอันนี้ ล็อก อ๋อ โอเคอันนี้ ถอยออกมา นี่เลย น่ารักดีอ่ะ เออ ไหนอ่ะอ๋อ เกลียดเลยละ อืม ใช้ได้นะก็สำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืม กด Like กดแชร์ กด Subscribe ถ้าอยากได้เอาไปเล่นกันเลยนะ เอาให้เล่นให้หลอนทั่วหน้ากันเลยนะ โอเค ถ้าเกิดอยากดูเล่นก็ไว้ภายภาคหน้านะ อืม เอาไว้พักหน้านะ ไว้ตอนหน้านะ โอเคแต่คลิปนี้จบไปแล้วสรุป ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ สวัสดีครับ บาย เจอจัง